สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ สภาพงามๆ มาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ Nissan Sunny Super Neo นะครับ หนึ่งจุดหก Auto ปี สองพันสอง Airbag เอ บี เอส ครับ รถสวยมากๆนะครับ คันนี้เคลือบแก้วไว้ให้ครับ สีบอลทองเดิมโรงงานครับ ใครที่กำลังตามหารถใช้งานนะครับ คันนี้สวยมากๆ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวา มีนบุรีกรุงเทพนะครับ คันนี้สภาพสวยๆ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ การันตีโครงสร้างการันตีการโอนครับ รถสวยจัดคัดมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ คัดและเช็คเก็บงานมาเรียบร้อย สวยๆครับ สีเคลือบแก้วมาให้แล้วครับ ใช้เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ทั่วประเทศนะครับ สปอตไลท์ครบไฟใสสีเงางาม เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังสภาพสวยๆ ระบบไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกครับ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ฝากไว้พิจารณา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้รถสภาพนี้นะครับ ภายในใหม่ดูแลมาดีมากๆนะครับ เบาะหนังสภาพเดิมจากโรงงานนะครับ สวยกว้างพอประมาณใช้งานได้เลยครับ เอกสารครบถูกต้องไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ นีโอ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นำเสนอบ่อยมากๆครับ และราคาก็เปิดมางามมากๆนะ คันนี้คัดและเช็คมาเรียบร้อย รถสวยรถเดิมรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ตกแต่งลายไม้สภาพสวยๆแบบนี้ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ คันนี้จองได้ทันทีนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน จองแล้วไม่ได้รถนะครับ มาเก็บเงินคืนที่แอดมินให้เลยครับ สองเท่าครับ การันตีว่าได้แน่นอนครับ รถระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าสี่บาน ตกแต่งลายไม้สวยๆ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ คันนี้มีดิสหลังนะครับ แอร์แบ็กหนึ่งลูกนะครับ ตกแต่งลายไม้สภาพงามๆ เบาะหนังภายในนี่สวยมากๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ นีโอ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ อะไหล่หาได้สบายครับ ไม่ยุ่งยาก หาข้อมูลได้เลยครับ ใน นีโอ แฟนเพจแฟนคลับใน Facebook นะครับ มีอะไหล่มีช่าง มีอู่เฉพาะของ นีโอ ก็ยังมีนะครับ ฉะนั้นคันนี้คัดและเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ มีรถมาลงให้ชมอยู่ประจำนะครับ และสำหรับ นีโอ พี่คนนี้นะครับ คัดและเน้น นีโอ แบบเน้นๆเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ ที่นำมาลงช่องก็ต้องขอบพระคุณพี่ด้วยนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าใครกำลังหารถนะครับ ชอบ นีโอ ชอบซีเดีย ชอบซิตี้นะครับ พี่คนนี้มีอยู่สามรุ่นนะครับ ที่คัดมาฝากสมาชิกแบบเน้นๆนะครับ ฉะนั้นก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ทักทายไปได้ครับ จะไลน์ก็ได้ครับ โทรก็ได้ครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน ใครที่สนใจโทรเจรจาสอบถามมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้ใครมาก็โดนครับ ได้ขับกลับบ้านแน่นอนครับ รถสวยพร้อมมากๆนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่น เจ็ดหมื่นเก้า